คำเตือน รายการนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ผู้ใดเสื่อมเสีย หรือเสียหาย ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรให้ผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาหรือยาเสพติดแนะนำ เตือนแล้วนะ ไอ้สัสจริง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 โอ้ย
เราเรา
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เออ
กูไม่ไหวแล้วไหว เอาว่าว่า
พอกูไอซียูมาแน่
มันคือ
ไอ้เหี้ยกูโจ้
อืม
กูโจ้ดูกัญชาดูกัญชาผ่านไซแลนด์ไอ้เหี้ย
ว่าว่าว่า
เออ
ดูกัญชาผ่านไซแลนด์
ก็คือ ก็ ก็เอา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 มามา เอาตรงนี้
ยัง
จะเราไหมเนี่ย ไม่
สภาพเราไอ้เหี้ยดูกัญชาผ่านไซ
ไม่
เราเรา
แลนด์ ดูกัญชาผ่านไซแลนด์
กูคนสมัยก่อนไม่ใช่คนโบราณเนาะหมายถึงว่าเป็นข่าวสมัยก่อนไอ้ผัว
ยัง
แล้วมึงจะข่าวทำไม ก็คือข่าวสมัยก่อนเนี่ยผัวมันจับได้ว่าเมียมันเมียมันล่าอะไรเงี้ยเมียมันเที่ยวสนุก แล้วก็
<laughs>
แล้วก็
One eternity later.
แล้วตอนกลางคืนก็ผ่านไปสองวัน ผัวมันก็รู้แล้วว่าไอ้คืนนี้ก็จัดการเว้ยจัด
เรา
จัดการจัดการได้ซาดิสแล้วโหดมากโจ้ผัวไม่จัดการได้โหด
เออ
เมียมันก็หลับ
เออ
แต่ว่ากูจะ ปิดลำโพงแล้ว
แล้วแล้ว
เออ
แล้วผัวมันก็เอากาวตาช้างหยอดเมียไอ้ เหี้ยเหี้ยเลย
ฮะ
กลัวว่า
ฮะ ฮะโอเคโอเคเงียบเลย
มันกลัว
นี่นะคะห้ามขึ้นมาข้างบน
มัน โอ้ย